ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ คลิปนะครับที่จะ เป็นสาร เร่งรากนะครับสารเร่งรากของทุเรียนปลูกใหม่นะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ของผมต้นนี้ลงดินไว้ประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับประมาณสักหนึ่งเดือนได้แล้วครับ ยอดก็น่าจะเริ่มเริ่มเดินนิดๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำ น้ำยาเร่งรากนะครับสูตร ที่มันหาได้ง่ายตามบ้านเรานะครับใช้กันนะครับ เรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับอันดับแรกก็นี่เลยนะครับ เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับหนึ่งขวดนะครับ ตัวนี้กะปินะครับกะปิที่เราตำกินนะครับในบ้านเรือนเรานี่แหละครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนพูนๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผงชูรสนะครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเรามาทำเริ่มทำกันเลยนะครับก็เราก็เทนะครับ ผงชูรสลงไปนะครับ ผงชูรสลงไปก่อนนะครับ มีน้ำอยู่ในนี้ก่อนนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็คนน้ำให้ ผงชูรสละลายนะครับต่อจากนั้นเราก็ตามด้วยกะปินะครับ กะปิ นะครับ กะปิตัวนี้นะครับมันจะเป็น ที่เขาผลิตมาจากพวกกุ้งพวกเคยนะครับก็จะมีส่วนผสมทำให้มีไคโตซานนะครับทำให้ กระตุ้นการเร่งราก ดีนะครับผม เราเอากะปิไปทำแบบนี้ในใน ตุ้มตอนก็ดีนะครับก็จะเป็นการเพิ่มการเร่งรากได้นะครับในตุ้มตอนขุยมะพร้าวนะครับ นะครับนี่คนเราคนให้ให้ละลายให้ทั่วกันนะครับให้กะปิแตกออกไม่เป็นก้อนนะครับ แล้วก็นี่นะครับเติมเครื่องดื่มบำรุงกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมเติมไปเลยนะครับ อีกหนึ่งขวดนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็คนให้เท่ากัน นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อกะปิละลายดีแล้วนะครับก็ นำมาเทใส่น้ำอีกประมาณ สิบห้าลิตรนะครับเพื่อเจือจางนะครับ สูตรนี้นะครับใช้น้ำอีกประมาณสิบห้าลิตรนะครับ อย่างนี้นะครับ คนให้ละลายให้เข้ากันดีๆนะครับให้ทั่วๆนะครับ อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ตักราดนะครับบริเวณทรงพุ่มของ ทุเรียนเราเลยนะครับผมนี่ทุเรียน นะครับผมก็ราดลงไปนะครับ ราดบริเวณ ใกล้ๆโคนต้นนะครับนี่ลงไปนะครับ นี่นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับก็กำลังเริ่ม แตกยอดเล็กๆแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ ราดลงไปจะประมาณต้นละไม่ต้องเยอะนะครับต้นแค่ละประมาณสัก หนึ่งขันนี้ก็พอแล้วครับ นะครับราดลงไปประมาณต้นละประมาณหนึ่งขันแค่นี้เองนะครับเนี่ยครับตัวนี้เป็นมูซังคิงนะครับเนี่ยกำลังแตกยอดแล้วครับยอดเริ่มเดินแล้วนะครับเราก็ราดตัวนี้ลงไปนะครับ เพิ่ม ในการกระตุ้นรากนะครับ นี่นะครับผม มาราดกันให้ดูเห็นๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็ มูซังคิงนะครับ เป็นทุเรียนที่ลงดินได้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ผมลงไว้นะครับ ก็ปลูกไว้นะครับทำ ร่มบังนะครับ ใช้ทางมะพร้าวง่ายๆนะครับบังแดดให้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมปลูกอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมอันนี้เป็น บ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำที่ของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ก็ผมก็ลง ทุเรียนไว้นะครับ แล้วก็อินทผลัมไว้นะครับ เป็นโครงการศึกษานะครับ ถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมฝากติดตามช่อง บ้านไร่ใบตองด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ